อีซูซุจัดเต็มกิจกรรมกีฬาสามัคคีสื่อมวลชน ประจำปี 2567 บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดกิจกรรม Isuzu Press Sport Day 2024 เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนสายรถยนต์ และทีมอีซูซุในธีม The Next Peak Match โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ทาเคชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และคุณสุรศักดิ์จรินทอง นายกสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน ณ สนามฟุตบอลซุปเปอร์สตาร์อารีนา โดยในบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความคึกคักกองเชียร์ส่งเสียงเชียร์กันสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นเกมกีฬาต่างๆ ระหว่างสื่อมวลชนอาวุโส และผู้บริหารจากอีซูซุรวมถึงแมตช์สุดพีคคือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลระหว่างทีมสื่อมวลชนและทีมอีซูซุถือว่าเป็นเกมที่ดุเดือดที่สุดในรอบหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ซึ่งผลการแข่งขันนั้นเป็นทีมจากอีซูซุที่สามารถเอาชนะไปได้ นอกจากนี้ทางอีซูซุยังเติมสีสันให้กับงานในครั้งนี้ ด้วยการแข่งขันกีฬาฮาเฮ โดยการจับฉลากแบ่งทีมทั้งหมดออกเป็น 4 สี และใช้วิธีสะสมคะแนนเป็นทีม อาทิ เกม Peak In Peak Out Run to the Peak และเกม Bump to the Peak ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีและความสนุกสนานแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดี โดยทีมสีแดงนั้นเป็นทีมที่สามารถคว้ารางวัลที่ 1 ไปครองได้สำเร็จ ก่อนปิดท้ายกิจกรรมในปีนี้ ด้วยบรรยากาศงานเลี้ยงอันแสนอบอุ่น สร้างความประทับใจให้กับสื่อมวลชนที่เข้าร่วมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว